สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะ กับตัว Legender แต่งชุดแต่ง VAZOOMA แล้วก็ชุดแต่ง GR สอง ชิ้นในเซตเดียว รีวิวบ่อยขนาดนี้นะคะ ก็แสดงว่าต้องแคมเปญดีแน่นอน ไม่งั้นไม่แต่งบ่อยแล้วก็รีวิวบ่อยขนาดนี้ คันนี้แต่งชุดแต่ง VAZOOMA เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าคันนี้โดดเด่นด้วยล้อ Inferno สีเทากันเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ราคาคันนี้นะคะที่รีวิวเป็น สองจุดสี่ ขับ สอง ราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน ท่านใดอยากได้รถ Legender แต่งแบบนี้มาดูกันได้เลยค่ะ มาดูเลยข้างหน้านี้สีขาวมุกหลังคาดำในรุ่นของ Legender นะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อย คันนี้เรามีการตกแต่งในเรื่องของฝากระโปรงนะคะ โลโก้ Fortuner สีดำเงา โลโก้แก้วที่มีระบบ Safety Sense มาในรุ่นของตัว Legender นะคะ ไฟหน้าก้างปลาที่มาจากโรงงานไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ ติดตั้งเป็นครอบไฟตัดหมอก GR แบบเขี้ยวดำนะคะ ด้านล่างเป็นสเกิร์ต GR ใส่ด้วยโลโก้ GR ด้านหน้า แล้วก็ทับด้วยชุดแต่ง VAZOOMA ในสไตล์เท่ๆดุๆกันไปเลยนะคะ ชุดแต่งวาสไตล์ VAZOOMA นี้ก็คือเท่มากๆนะคะ ใส่เข้าไปในรุ่นของ Legender ก็จะต้องเป็นในแนวของ Fortuner ในสไตล์สายลุยนะคะ ไฟเลี้ยว Sequential นะคะ ที่มีในรุ่น Legender ขึ้นไปนะคะ มาค่ะถัดมานะคะด้านข้างตัวนี้นะคะ นี่เลยคิ้วล้อใช้คิ้วล้อเดิมนะคะ คิ้วล้อเดิมจะเป็นดำด้าน แต่ถ้าพ่นพิเศษเงาก็จะเป็นขาวกับดำลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะได้เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะที่ลูกค้าเห็นคันนี้อยากรีวิวเป็นล้อแม็กนะคะเพราะที่ผ่านๆมาล้อแม็กจะเป็น Inferno ดำเงา แต่ว่าคันนี้มีความพิเศษเป็นสีเทากัน สีเทากันตัวนี้งานจริงสวยมากค่ะ จะมีการเล่นแสงเวลาวิ่งบนท้องถนนจะสวย เป็นล้อวายกั้นยกออฟ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เสมอตัวรถนะคะ มาพร้อมยางนะคะ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เป็น Decenti Tire เป็นอ่า Land Cruiser นะคะ ตัวนี้จะมีความแตกต่างกับ Decenti All Terrain ตรงที่ว่าดอกยางตัวนี้จะมีความเล็กกว่านะคะทำให้การขับขี่บนท้องถนนมีความนิ่มมากกว่าตัว All Terrain ที่ดาวรีวิวมาในคลิปก่อนๆนะคะ ซึ่งลูกค้าที่มีความกังวลใจในเรื่องของการขับขี่ที่มันมีความเสี่ยงดัง แล้วก็อยากได้การขับขี่ที่มีความนิ่มนวลลูกค้าสามารถเลือกเป็นยางตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวรถมีความสวยและมีความเท่ด้วยนะคะ ถัดมานะคะตัวนี้ไฟ Sequential ในรุ่นของตัว Legender มีอยู่แล้วนะคะ หน้ากระจกแล้วก็ท้าย อัปเกรดในเรื่องของตัวกันสาด GR ตัวนี้นะคะ ของแท้ Toyota งานนี้สวยมากๆนะคะ รุ่นของกันสาด GR นะคะ มือจับค่ะ มือจับนะคะ มีการอัปเกรดเป็นจากมือจับโครเมียมเป็นมือจับดำนะคะ เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถคุมโทนค่ะ เพราะว่าโครเมียมไม่น่าจะเข้าและดาวต้องจัดเป็นมือจับดำให้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตข้างค่ะ สเกิร์ตข้างคันนี้นะคะ เป็นในเรื่องของสีขาวมุกนะคะ จะเป็นสเกิร์ตข้างในรุ่นของ VAZOOMA ติดตั้งเข้าไปนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะภายในนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ด้านในของตัว Legender เขาจะเป็นพรมมากับตัวรถนะคะ ติดตั้งในเรื่องของพรม หก ดี นะคะดำด้ายแดงลายข้าวหลามตัดนะคะ สีนี้ก็ลูกค้าเลือกมาเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายได้นะคะ อยากได้เป็นแบบไหน ในรุ่นของตัวภายในติดตั้งเพิ่มเติมในเรื่องของระบบความปลอดภัย จะเป็นกล้องบันทึกรถหน้าหลังนะคะ เมม สามสิบสอง กิกของแท้โตโยต้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยูโร ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Android รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายมาเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อตัวนี้ยังไงคุ้มแน่ๆนะคะ คุ้มแน่นอน ถ้าเกิดว่าเลือกซื้อในเรื่องของรุ่น Legender สำหรับลูกค้าที่มองในรุ่นของตัว Leader V Upgrade GR Sport ลองเอาตัวนี้มาเทียบกันนะคะ ต่างกันไม่เยอะแต่ได้ความคุ้มค่ากับในเรื่องของตัว Legender นะคะ ซึ่งออปชันต่างกันแน่นอนนะคะ ภายในของตัว Legender คันนี้นะคะจะเป็น ดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบแดงนะคะ ตัวเบาะจะมีการเจาะรู เพิ่มการระบายอากาศในกรณีที่อากาศร้อนๆ ลูกค้าสามารถเข้ามานั่งแบบไม่ได้สัมผัสความร้อนร้อนโดยตรง เพราะว่าตัวเบาะเขาจะมีการระบายอากาศมาให้เบื้องต้นอยู่แล้ว ในเรื่องของตัวสครับเพจก็มีติดตั้งมาให้ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ สวยมาแล้ว เราใส่แค่เรื่องชุดแต่งล้อแม็กก็หล่อแล้วนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ จะมีการติดตั้งในเรื่องของอันดับแรกเลยจะเป็นตัวสปอยเลอร์ของ VAZOOMA ทับด้วยสปอยเลอร์เดิมของตัว Legender นะคะ ถัดมานะคะให้ดูค่ะเป็นโลโก้แก้วหลังนะคะ โลโก้แก้วหลังอันนี้อัปเกรดเป็นงานแท้โตโยต้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าดาวจะอัปเกรดเป็นงานซับรถราคาขนาดนี้ดาวอัปเกรดเป็นงานแท้ให้อยู่แล้วเงาเงาคันนี้ของแท้โตโยต้าคาดเอวท้ายนะคะ ลูกค้าสั่งทำเป็น Fortuner สีขาวนะคะ คันนี้ทำให้เลยถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนจัดให้ได้ คันที่แล้วดาวรีวิวเป็นสีแดง คันนี้นะคะเป็นโลโก้ Fortuner คาดท้ายสีขาว แล้วก็ตัวโลโก้ จี อาร์ นะคะ แล้วก็มีสครับเพจท้ายตัวนี้เป็นเลือกเป็นอักษร Fortuner สีขาว เช่นเดียวกันให้เข้ากันกับตัวคาดเอวท้าย สเกิร์ตท้ายค่ะ สเกิร์ตท้ายของ VAZOOMA นะคะ ของตัวนี้เล่นแถบแดงนะคะ สไตล์ดุดันในเรื่องของตัว VAZOOMA ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาบอกเลยว่าเจ๋งมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอก็ดีไซน์ที่สวยมากนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นพรมนะคะที่คือลูกค้า แล้วก็ตัวพรม หก ดี เนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นทั้งเบาะทั้งคันเลยนะคะ ทับให้ด้วยถาดปูท้ายนะคะ เห็นไหมคะ นี่มีพรม หก ดี ทั้งคัน แล้วก็ทับด้วยถาดปูท้ายกันเปื้อนอีกทีหนึ่ง คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดในเรื่องของสติกเกอร์คาดข้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป เคลือบแก้วต่อนะอ่าให้มาดูถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ติดก็สามารถเลือกได้หน้าตาเขาจะประมาณนี้เลยนะคะนี่ถ้าเกิดว่าไม่ติดนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปที่ติดสติกเกอร์ก็สามารถไล่ดูคลิปก่อนๆที่ดาวลงรีวิวไว้นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าก็สามารถซื้อได้โอนจองเข้าบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านเลยอยู่ใต้เหนือออกตกชอบรถสไตล์นี้บอกเลยว่าเซตนี้นะคะดาวแถมให้ฟรีแต่งเยอะขนาดนี้แถมให้ฟรีอยู่แล้วแคมเปญเยอะแคมเปญดีนะคะต้องของที่ดาวแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงไม่ได้รีวิวบ่อยขนาดนี้นะคะสำหรับวันนี้เราลากับตัวคลิป VAZOOMA คลิปหน้ามีอะไรให้ดูกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดาวไว้นะคะสนใจคลิปนะคะ add เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะเบอร์โทรโทรได้แล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ